สวัสดีครับผมชื่อมีนครับจากช่อง DTCH นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 4 ละ <laughs> พลังเกือบ100,000แล้วเนาะ ใกล้ๆละ อันดับก็ ที่122นะ ตอนแรกก็ top 90แหละ <laughs> แต่พลังมันไม่ถึงแสนสักทีไงก็เลย น้อยลงมาหน่อย ก็ top 100ก็ยังโอเคอยู่ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นอาจารย์ก้องอยู่นะครับ ซึ่งอันดับ2เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะเพราะมีเกวินนะครับที่ต้องเติมเกือบ 2,000 4,000 นี่แหละ โห เขาสุดจริงว่ะ ก็ผ่านด่านผมก็อยู่ที่38นะ ก็ต้องประมาณเวล4 42กันอะถึงจะเปิดด่านต่อไป แล้วก็ตัวเขาสุดเก่งครับก็ยังเป็นกาโร่อยู่นะเหมือนเดิม คิวก็ยัง45อยู่นะใครอยากเข้าคิวก็แอบมาได้นะ <laughs> อะไรดี ประจำวันวันนี้น่าจะเปิด ฝึกฝนด่านฝึกฝนแล้วก็3ด่านครบเรียบร้อย อารีนาบอกไปยังนะ ถ้าจะไม่มีบอก อันหน้าผมอยู่254นะ ก็ top 1เป็นคนนี้อยู่นะ <laughs> โคตรเก่งอ่ะจริง ไม่ได้เก่งหรอกเขารวยมากเลยจริงอันนี้ก็แพ้ไป3ตารวดเลย <laughs> ไปเจอฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนเลยแพ้ไง โอเคส่วนทีมอัปเดตวันนี้ก็อย่างที่รู้นะครับว่าวันนี้ผมเปิดได้ King Engine ซึ่งผมก็ทำการย่อยมูเมงออกแล้วกัน เพราะว่ามูเมงมันก็เป็นตัว speed เปิดนะผมก็เปลี่ยนจากมูเมง อาจจะเปลี่ยนจากตอนแรกมูเมงกลายเป็น King แทน อ๋อ ให้ King เป็นตัวเปิดก่อนแล้วก็ใบลูกไฟไปแล้วก็ตามด้วยกาโร่แล้วก็ ทาซึมากิ ถ้า ลูกไฟเหลือก็จะให้บอลทองก็ประมาณนี้แหละ อาวุธที่พามาได้ก็มีประมาณนี้นะ ตอนแรกผมก็จะเน้นให้ความเร็วมันใกล้ๆกันนะแต่ว่า เราเน้น damage ดีกว่าวะตอนเริ่มต้น ส่วน ล่าดาบ ก็ต้องรอเวลพรุ่งนี้ถึงจะเปิดเนี่ย <laughs> ติดเวลอยู่ด่าน22ละ ส่วนแลบวิจัย ก็ยังไม่ผ่านก็ผ่านด่าน3แล้วชั้นห้องชั้น3แล้วพรุ่งนี้น่าจะผ่าน3ชั้น3ชั้น3ห้อง12เนาะ ส่วนสำรวจก็ ไม่มีอะไรนะ ท้าสู้บอสก็ยังเป็น combo infinity ก็ ท้าสู้ราชาก็ราชาน้ำฟ้านะก็ถึงชั้น6แล้ว ก็ต้องฟาร์มกระป๋องฟาร์มชั้น6ไปเรื่อยๆจนกว่าเวล50เนี่ย ส่วนการเติม วันนี้ผมเติม แพ็ครายวันไปเอ้ยแพ็คสัปดาห์ หรือรายวันวะ อ่ะพูดผิดแพ็ครายวันไปนะ35 บาท <laughs> ก็คือเติมเพื่อเอากิจกรรมอันนี้ เพราะว่าเข้าครบวันที่5จะได้ชิ้นส่วนไม่ใช่ชิ้นส่วนได้อุปกรณ์มาของม่วง แล้วก็มันจะตรงกับ อันนี้พอดี แล้วก็คือใครอยากเติมก็อยากได้ของม่วงอีกก็แนะนำให้เติมตามให้เติมครบตามจำนวนกิจกรรมที่มันบอกนะ เช่นคุณอยากได้เสื้อนักโทษคุณก็ ไปเติมสะสมแบงค์ให้ถึง 98 แบงค์เพื่อจะเอาอันนี้เนาะ ซึ่งอนาคตผมต้องดูก่อนว่าผมจะเอา ฟูบุกิ SSR ไหมนะ เพราะว่าผมก็มีทัตสึมากิแล้วไง แต่ผมคิดว่าฟูบุกิเนี่ย มันแรงกว่าทัตสึมากิแล้วนะ ไม่รู้ดิ แค่รู้สึกมันแรงกว่า
地獄の吹雪
ก็แล้วแต่ตัดสินใจกันว่าจะเอาหรือไม่เอาดี
と言った方がわかる。
ก็ให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์แล้วว่าจะเอาหรือไม่เอาดีนะ ผมก็เติมไป แล้วก็ทำ quest ใช่นี้ไหม อ่ะ นี้แหละทำ quest อันนี้เรียบร้อยแล้ว พิชิตรางวัลแข็งแกร่ง แพ็คพลังลบ ก็ถึง 95,000 พอดีนะ ตอนแรกผมก็100,000ถึงจะได้ อ๋อ 95,000 ก็ได้แล้ว จะได้โปรไฟล์ถาวรมากับอาวุธเฉพาะของฟูบุกิ SR นะ ก็ดีมากเลย ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ผมก็จะพยายามเอาอันนี้ให้ครบแล้วกันเนาะ ก็ น่าถึงผมน่าจะเติมถึงประมาณ 90 98 แบงค์อะพอละ <laughs> นี่แหละก็เป็นแพ็คที่ผมน่าอยากเติมนะ แต่ว่าตังค์ไม่ถึงจริงๆ ลงทุนกับประมาณ 3,000 อะ เอาจริงๆอะ แต่ถ้าลงทุนก็โอเคอะคุณจะได้ตัวสายพลังโจมตีของฝั่งปีศาจแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากเลย มีตังค์ก็เติมแล้วกัน <laughs> แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรละ ไปเฮาเนาะโอเคเฮา ชึบ ปาร์ตี้เข้ายังวะ น่าจะไม่ได้เข้าเลยเนาะโอเคยังไม่เข้า figure นะครับก็ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากอะ ก็มีให้ใส่แท่นรองนี้เรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมไปใส่ให้ตัว damage หลักของเรานะ แล้วก็ฝึกฝนที่เปิดมาใหม่นะ ผมก็ คือพยายามเวลาอัพเนี่ยพยายามกดแค่1ครั้งพอนะอย่ากด10ครั้งเพราะว่าเวลากด10ครั้งเนี่ยมันก็จะกดรูดทีเดียวเลยเราจะไม่สามารถดูได้ว่าอันไหนไม่ดีอันไหนดีนะก็ควรพยายามกดแค่1ครั้งถึงคุณจะมีประมาณ1,000ชิ้นหรือ10,000ชิ้นก็ควรกดแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่า คุณกด1รอบเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีถ้าคุณกด10รอบทีเดียวมันก็รวดทีเดียวมันก็จะรู้ผลแล้วว่าอันนั้นดีหรือไม่ดีนะ ก็กดแค่ครั้งละรอบก็พอหมายถึงว่า มี10อันก็กดมันอันละ5ใช่ไหม แล้วก็กดไปทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้เนาะ พยายามจะฟาร์มนี้ให้ทุกวันนะเพราะว่า ฝึกฝนเนี่ยเป็น ไงดีเป็นอันมันเป็นอันที่ทำให้แบบพลัง ID เราค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นนะเอาจริงๆแล้วก็ใครอยากได้เพจก็อย่าลืมร่วมปาร์ตี้นะ ชิบ กดไลค์แล้วก็เอาเพชร <laughs> บางอันก็จะได้บางอันก็ไม่ได้นะ ชิบโอเค ขอบคุณมากนะครับที่ใครจัดปาร์ตี้ให้ ชิบ โอ้20เพชรโคตรสวยเลย โอ้ชิบ น่าจะได้อีกรอบนึงนะ โอเคได้5เพชร น่าจะครบแล้ว ก็น่าจะไม่มีอะไรมั้งของดองผมก็ไม่ได้ดองเลยนะ มีตัวกาชาผมก็เปิดหมดอะแต่ว่าไม่เอาเพชร มาซื้อตัวกาชานะ ไม่ได้ซื้อเลย น่าจะไม่มีอะไรละ ภาพไซตามะนี่ก็ ไม่รู้เหมือนภาพไซตามะก็ <laughs> story มันก็ได้ <laughs> คนก็ดูดิมันได้ซ้ำเยอะ จนพลังผมก็มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เลยเอาจริงๆแล้วก็สำรวจเนี่ยผมก็รอให้มันกด10รอบแล้วกันดอไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ลงครบเรียบร้อยแล้ว มีอะไรไหม ภารกิจก็เรียบร้อยแล้วไม่มีแล้วเนาะ ผมเคลียร์ตั้งแต่เช้าละ ช่วงเย็นๆผมก็แบบมานั่งรับของมารับ พลังงาน พลังงานแค่นั้นแหละแล้วก็ มาโฆษณาเอาเพจโฆษณาแล้วกัน ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ก่อนจากเหมือนเดิมนะเราก็จะเทพลังเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะประมาณคู่สองคู่กันแล้วกัน ก็คนแรกให้เป็นอาจารย์คิมกันนะครับ โอเคขออนุญาตครับ โอเคคิงเราเปิดก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ปิดลูกไฟเขาไปแล้วครับเราก็ไม่เขาจะไม่มีลูกไฟใช้นะ แล้วก็ตามด้วยกาโร่นะครับ ประมาณเท่าไหร่วะ10,000นะ
不愉快消えて。
เสียงดังเลย 80,000 85,000แล้วก็โจเซ่นะครับ จุบ จุบ แล้วก็ทำการบล็อกลูกไฟไปอีก2เขาก็จะเหลือ3โกเทสึสับชึบ ติดกระดูกหัก2ตัวนะ โกเทสึสับโคตรแรงเอาจริง ขี่เอนจินอีกรอบนึง แล้วโกเทสึน่าจะสับเอ้ยไม่ใช่โกเทสึกาโร่น่าจะสับโอเคเรียบร้อย <laughs> ก็ขออีกคนหนึ่งแล้วกัน คนนี้ได้ไหม เขาชื่อผมอ่านออกไหมบีมเดอะฮีโร่ใช่ไหม หากผิดผมขอโทษนะ <laughs> โอเคประมาณพลังผมก็ใกล้เขาละ ใกล้ๆกันพรุ่งนี้น่าขึ้นแสนได้นะประมาณ110,000 คิงเอนจินเหมือนเดิมครับ ก็ข้อดีของคิงเอนจินคือการบล็อกลูกไฟของตรงข้ามเนี่ยยิ่งถ้าเขาใช้คอของจีนอสหรือว่าเด็กเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบเพราะว่ามันให้ลูกไฟแค่ประมาณ3หรือ4นะครับแต่ถ้าใช้ของคอของบาคุซันเนี่ยมันจะให้ประมาณ5หรือ6เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็ยังมีโอกาสได้ใช้ลูกไฟอยู่แหละ แต่ได้มาก็ไม่ได้จะเก่งมากนะมันเก่งแค่ตอนเริ่มต้นแหละเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นทุกคนก็หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมของโซนิกนั่ง2ที่เป็นกิจกรรมแจก costume แล้วก็แจกบาคุซันให้นะตัวละครเอาไว้ถ้าเป็นคอฮีโร่ มันก็ผมก็จะไม่มีประโยชน์แล้วแหละจากคิงของผมอะ แต่ก็เอามาใช้แบบเป็นตัว speed ของทีมผมไปก่อนนะเพื่อมาบล็อกลูกไฟ โอเค เรียบร้อย ก็ น่าจะไม่มีอะไรนะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เกรงใจมาตบคนในนี้ก็ขออัปเดตเรื่องอาการป่วยของจากเมื่อวานกันก็วันนี้ก็ได้ไปฉีดยาเรียบร้อยแล้วโดนไป700 บาท ก็โอเคอย่างน้อยก็ หายดีกว่า มาเสียดายหายทีหลังอะ เอาแบบวันสองวันก็หายแล้วจะได้มี แรงมาทำคลิปมาอัดคลิปพูดให้ได้ชัดๆจะได้เข้าใจ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละก็แบบมาเร็วไปเร็วหน่อยแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็มันกำลังเรียนพอดีแล้วก็จัดกีฬาสีพอดีด้วยก็ จะคือช่วงนี้ก็แบบมันจะแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> มันรีบอะคือต้องรีบนอนแล้วก็รีบตื่นแต่เช้าก็ไปโรงเรียนปกติแล้วครับ ก็โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายสวัสดีครับ